สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะ ก็ประมาณสักประมาณอ่า สองสาม แท่งนะฮะ ก็ สองพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งแดงแท่งที่ต่ำกว่าไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้ก็บอกว่าอยากจะลงได้อีกโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นนะครับ ก็จะมีน้อยกว่าเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับ สัญญาณที่เป็นอ่าค่อนข้างจะเป็นชัดเจนแล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขายังเหมือนจะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงแล้วแต่นะครับ เขายังเป็นหลุมอยู่เนาะ ยังไม่สามารถทำที่เป็นเหวลึกๆได้ จะไม่ได้เป็นคลื่นลูกใหญ่ๆได้นะครับ ก็เป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ตลาดนะฮะ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่นะครับ แรงขายนะฮะ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดเป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ในระยะใกล้ก็มีโอกาสที่จะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ เมื่อในระยะใกล้ อยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ตรงนี้เดินทางมาแล้ว สิบสี่ แท่งก็ประมาณ สองพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกนิดนึงก่อนที่จะเกิดการเบรกเด้งนะครับ หรือว่าการพักตัวก่อนผลปรากฏว่าก็เป็นการพักตัวอยู่นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่านะฮะ เหมือนจะพักตัวอยู่นะครับ ยังไม่จบรอบการพักตัวเหลืออีกนิดนึงนะฮะ แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เราเรียกว่าเบรกเด้งเนาะ จะเด้งหนักเด้งน้อยก็เดี๋ยวดู action อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็ยังเลื้อยลงมาชัดเจนอยู่นะครับ ตลาดนะฮะ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง อันนี้เป็นเรื่องปกติของกลไกทางตลาดที่เรียกว่า supply effective expansion นะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลง แต่ตอนนี้ขอพักตัวก่อนนะครับ ขอพักตัวก่อน ถ้าเขาเป็นการเบรกแรงเขาก็จะจบรอบสัญญาณนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้นะฮะ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตอนนี้กำลังจบรอบสัญญาณชุดก่อนนะครับ กำลังจบรอบนะครับ ยังไม่ confirm ว่าจะเดินทางไปทางไหนนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าจะขอขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะก่อนที่จะมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้ผลปรากฏว่าก็ย่อตัวลงมาจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะฮะเหมือนอยากจะขึ้นหรือการพักตัวเป็นการจบรอบนะครับยังไม่ได้เกิดรอบสัญญาณใหม่นะฮะเพราะว่าเขากลับตัวในโซนสูญญากาศเนาะนะฮะเขาก็ยัง ไม่ไปไหนไกลนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะครับเป็นตรงนี้เนาะโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับนะฮะหดตัวกลับก็คือเบรกเด้งนั่นเองนะครับระยะกลางก็ยังพักๆอยู่นะฮะส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับเราก็พอสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตอนนี้ยังคงเป็นการเบรกนะฮะเบรกเด้งหรือว่าเป็นการจบรอบสัญญาณเท่านั้นนะครับรอปัจจัยกระทบที่มีโอกาสที่จะพักตัวสักพักหนึ่งแล้วมีโอกาสที่จะ เดินทางต่อนะครับเดินทางต่อนะครับนะฮะใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับนะฮะสำหรับ เรียนทบทวนกลุ่มออนไลน์กันนะครับประจำเดือนธันวาคมนะฮะเรามีการวันที่สิบกับสิบเอ็ดเวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกว่าๆโดยประมาณท่านที่สนใจนะฮะก็ทักทายกันมาได้ส่วนท่านที่นะครับลงเรียนแล้วก็สามารถ confirm นะครับในการลงทบทวนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ